เอาตุ้นเปิดศิลปินผู้ต่อไป
เมื่อยจ้ะ
เปิด
บัดนี้ละ
ผู้
ศิลปินผู้ต่อ
เปิดตัวศิลปิน
ใดออกไหม
ไปละตุน
ผู้ใดออกสัว
ผู้นั้นละ
ผู้ใด
ผู้ใดออกบัดนี้กูเลื่อมแล้ว
โอ้แบมแบมแบม
โอ้
อ๋อ
เอาเปิดนะ
น้องแบมแบมธนวัฒน์
เปิดนะคะพ่อผู้ใหญ่
อีแบมธนบัตรกับบักแพ้วแพ้วอี
อ้าวบักแบม
โอ้บักแบมกับอีแพ้วโอ้โอเค
กับน้องแพ้ว
ไปเห็นเขาคู่จิ้นกันนะ
จะสบักจะสะอี
เอาภาษาพ่อขุน ขอโทษหลายๆที่พี่น้องก็
ภาษาลักษิลาจะเลยเขาเอิ้นกูเอิ้นอีนละ
เสิได้จะเลิกเนี่ยบ่เข้าใจยังไง
มันเป็นเบาหวานเหรอติมันคือเฮียแตกเฮียเตียนดอกหลายแต่บัดเฮาคือบ่มีเฮียคือมัน
เอาดนตรีแบบระทึกใจ เดี๋ยวให้เบ้าจบกันระทึกใจ
เอา
หวานสิเปิดโตจะได้เลย ขอเวลา5 นาทีเคลียร์พื้นที่หน่อย เราจะปล่อยพระเอกหมอลำลงสนาม ยืนต่อแถวเป็นแนวตรงโค้งงามงาม ใครก็ตามอย่าตื่นตระหนกตกใจเอ่ย ช่วงเวลาโอกาสต่อจากนี้ไป ทีมงานหมอลำน้ำวิหค นกพงศกร นำพาแฟนบรรดาเคผู้มีเกียรติ มาพบ และสัมผัสกับพระเอกหนุ่มน้อยในทีมงาน พระเอกหนุ่มที่เดินตามฝัน พระเอกหนุ่มลูกกำพร้า จากดินแดนขอนแก่น น้อง ชายผู้นี้ครับแฟนเพลงผู้เกียรติ เขาเกิดมาเพื่อเป็นนักร้อง เกิดมาเพื่อตามล่าฝัน อยู่กับยายตั้งแต่เล็กจนโต เพื่อทำความฝันของเขาให้เป็นจริง และวันนี้ความฝันของเขาก็เป็นนางหาที่แตกยัง
แท้อันอยู่กับยายนี่กูคือพ่อผู้หนึ่งแหม่
ไป
แดงจิตรกร
ตายตัวหนึ่ง
บักห้าสูตรข้อมึงบอกหน่อยๆกับพ่อ
ตี
แม่นละแม่
เนาะเอาอาจารย์ไป
จนแต่นางถ่าเว้ย
นำพาพี่น้อง
นำพาแฟนเพลงเพื่อพี่เกียรติครับ พบและสัมผัสกับพระเอกหนุ่มในทีมงาน พระเอกหนุ่มเสียงจรัส น้องแบมธนวัฒน์ครับ